สรงสีหวานนะคะ วันนี้ก็อาบน้ำยานะคะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ งานชิ้นนี้สวยมากค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งนะคะ เป็นสรงสีหวานมีขนาดมากกว่า1คูณ2เมตร หน้ายาวมากเลยนะคะ ใครที่ชอบเอาไปตัดชุดก็สามารถตัดได้สบายๆเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาหน้ากว้างมาก เวลาเรานุ่งจะทำให้ทรงไม่สวยแล้วก็นุ่งยากด้วย แต่ว่าชิ้นนี้ใครที่ชอบหน้ายาวมากกว่า1คูณ2เมตร ก็ต้องเป็นชิ้นนี้ราคาก็พิเศษด้วยค่ะ 1,750 บาทนะคะ สีไม่ตกด้วยนะคะ ชิ้นนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ สวยมากค่ะ สีไม่ตกด้วย เป็นสรงสีหวานนะคะ นุ่งก็ได้เอาไปตัดชุดก็ได้เช่นกันค่ะ อาบน้ำยามือเสร็จแล้วนะคะ พร้อมส่งนะคะ หน้ายาวมากมากกว่า1คูณ2เมตร ทักทายมาได้ค่ะ มีชิ้นเดียวแบบนี้ สีไม่ตกเลยนะคะ ชิ้นที่2ก็สุดยอดมากค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นงานโบราณสะสมนะคะ ขนาดของงานนั้น 96คูณ1 2เมตรนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ขาดเพียงแค่4เซนติเมตรเท่านั้น ความกว้างจริงๆแล้วคนไทยเราก็ไม่ได้สูงนะคะ ถือว่านุ่งสะดวกสบายค่ะ แน่นหนามีน้ำหนัก ทอได้แน่นด้วย แล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ราคาสุดๆไปเลย 1,750 บาทนะคะ อาบน้ำยามือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แค่อาบน้ำยามือก็ได้กำไรแล้วนะคะ เพราะว่าสายอาบน้ำยามือแล้วก็รีดเสร็จแล้วนะคะ พร้อมใช้งานไม่ต้องกลัวว่าสีจะตกใส่ และที่สำคัญเป็นไหมบ้านพุ่งยืนงานโบราณสะสมทอแน่นมีน้ำหนักนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับงานไหมบ้านพุ่งยืนสรง ถ้าไม่ใช่งานโบราณเก่าเก็บไม่มีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะคะ แล้วเส้นไหมนะเส้นใหญ่ทอแน่นด้วย สวยงามมากค่ะ ทักทายมาได้นะคะ 1,750 บาท อาบน้ำยามือค่ะ ชิ้นเดียวนะคะที่ลายแบบนี้นะคะ ทักทายมาได้คุ้มค่าสุดๆบอกได้เลยนะคะ เนื้อแน่นหนามีน้ำหนัก นิ่มพริ้วสวมใส่สบายสำหรับไหมบ้านพุ่งยืนไม่มีนะคะ บอกแล้วบอกอีกเพราะว่าอยากให้ FC นั้นได้งานที่มีคุณภาพจริงๆ สวมสบายสวมใส่สบายนะคะ อาบน้ำยากับมือย่อมรู้ว่าเนื้องานนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ สรงชิ้นที่3ค่ะ ชิ้นนี้ก็อาบน้ำยาเสร็จแล้ว พร้อมส่งเช่นกันนะคะ งานโบราณสะสมเช่นกัน เป็นไหมน้อยนะคะ แต่ว่าการทอไหมน้อยจะไม่หนาเท่ากับไหมที่เป็นเส้นใหญ่นะคะ ใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ทักมานะคะ ราคาพิเศษให้เพราะว่าความกว้าง 1 เมตรคูณ 180 เซนติเมตรสมัยก่อนจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ เป็นเรื่องปกติแต่ก็นุ่งได้ค่ะ ยิ่งนุ่งสบายนะคะ ถ้าหน้าไม่กว้างเกินไปนะคะ ก็ลดราคาพิเศษให้ 1,250 บาทนะคะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ พร้อมส่งสรงจังหวัดสุรินทร์นะคะ ราคาตามเนื้องานนะคะ คุ้มค่าสุดๆค่ะ มี 3 ชิ้นงานวันนี้ ชิ้นแรกชิ้น 2 ที่ 3 นะคะ ที่ 3 จะราคาถูกกว่าเขา เพราะว่าขนาดของงานนั้น 1 คูณ 180 เซนติเมตรนุ่งได้นะคะ ผู้ชายนุ่งได้เช่นกัน ใครเป็นผู้หญิงก็นุ่งได้ค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็ได้ ตัดชุดก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่ตัวเล็กเหมาะมากเลยนะคะ โสร่งไม่แพงแล้วโสร่งนั้นก็สวยด้วยนะคะ เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ใส่แล้วโดดเด่นแน่นอน เพราะว่ามีความเงาสวยนะคะ ทักทายมาได้ราคาวันนี้คุ้มค่าสุดๆอาบน้ำยามือนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะ ทักทายมาได้วันนี้ 3 ชิ้นงาน ฝากไว้ให้ FC นั้นได้พิจารณานะคะ